พลอยสตาร์ ที่เรา หยิบ จับอยู่นี้ ก็สวยคนละแบบว่ามีดาวชัดดาวไม่ชัด นะครับหรือว่าดาวเล็กดาวใหญ่แล้วแต่ไซส์แล้วแต่เม็ดนะครับ แต่สวยทุกแบบนะครับสวยทุกแบบ วันนี้เราถ่ายให้ดูในช่วงปีใหม่นะครับเราก็ ให้โลดลุ่งโชติช่วงชัชวาล เราก็มาดูพลอยสตาร์ของเมืองไทยนะครับเดอะสตาร์ คำว่าสตาร์หลายคนก็ได้ยินติดปากเดอะสตาร์ ของรายการโทรทัศน์มั่งเดอะสตาร์ของดารามั่งเนี้ย นี่พลอยก็มีเดอะสตาร์ของพลอยมีสตาร์มีดาว มี การการันตีให้ว่าเป็นพลอยชั้นเลิศนะครับของ ต่างประเทศที่เขาเข้ามาเห็นแล้วเขาก็ชอบ แต่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักเราก็มาแนะนำนะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ